จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการรักเมืองไทย หลายท่านคงยังจำได้นะครับ จากเสียงสะท้อนที่เข้ามาเมื่อได้นำเรื่องราว ชีวิตต้องสู้ของเด็กน้อย บ้านนอกคนหนึ่งเด็กเลี้ยงควาย เลี้ยงควายจริงๆครับไม่ใช่พูดเล่น แต่การต่อสู้ชีวิตของเขา จนกระทั่งทุกวันนี้อายุก็ยังไม่เท่าไหร่ เป็นด็อกเตอร์แล้วครับนะครับ วันนี้เราจะได้ติดตามเรื่องราวผลงานล่าสุดของเขา ด็อกเตอร์สัจภูมิ ละออ สวัสดีครับท่านด็อกเตอร์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกันอีกครั้งครับ
ครับ คุ้นหน้ากันดีไม่ต้องแนะนำมาก
ครับ
เอาเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้จะแนะนำผลงานหนังสือเล่มใหม่ ความจริงมีหนังสือออกมาเยอะนะบทบทกวีนั้นมากมาย แต่วันนี้น่าสนใจมากครับ ขึ้นปกให้ดูผีเขมร
ครับ ครับ
ฟังแล้วก็ชวนขนลุกไว้ก่อนละครับ
<chuckles>
เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขมรนี่เรานึกจะมักจะนึกถึงความลี้ลับนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นผมนะฮะจะ
ครับ ครับ
ถูกเตือนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ระวังเขมรเขามีของนะฮะวันนี้จะได้คุยกันละ
<chuckles> ครับ
อ่าเริ่มแรกเลยทีเดียว นึกยังไงครับ บ้านอยู่สุพรรณแท้ๆแต่ไปสนใจเรื่องเขมร
ครับผม ก็ คนไทยกับเขมรเนี่ยเขาบอกว่าวัฒนธรรมของเราคือวัฒนธรรมที่ใกล้ตาแต่ว่าไกลใจอะครับ ก็คือว่าเราอยู่ใกล้กันมากเลย
อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงเราก็ไม่ค่อยจะเรียนรู้กันเท่าไร แล้วก็ไม่เข้าใจจิตใจกันเท่าไร มูลเหตุหนึ่งของการที่เราใกล้ตาคือมองเห็นกันอยู่แล้วไกลใจก็คือเราไม่ค่อยได้เรียนรู้ภาษาซึ่งกันและกัน
ครับ
คือจริงๆแล้ววัฒนธรรมเนี่ย อ อารยธรรมของเราเนี่ยที่ เอ่อ ถ่ายทอดกันมาเนี่ยตั้งแต่บรรพกาลเนี่ยเราก็ไปมาหาสู่กัน แล้วก็ถ่ายทอดกันสมัยที่ว่ายังไม่ต้องใช้วีซ่ายังไม่มีพรมแดนนะ เราก็ไปมาหาสู่แล้วก็ไทยกับเขมรนี่ก็คือไปมาหาสู่กัน แล้วก็เชื่อมผสม ผสมประสานปนเปกันมากมายก่ายกอง ถึงที่สุดแล้วก็แยกมันแทบจะไม่ออกเลยด้วยกันครับว่า เอ๊ะ ผมเนี่ยสัจภูมิละออเนี่ย ละออนี่เพียซาคเมรนี่ก็คือภาษาเขมรเนี่ย จริงๆแล้วมีเชื้อสายมาจากเขมรหรือเปล่า
แน่แน่
ถ้าเกิดว่าสืบสาวเราเรื่องไปลึกๆแล้ว ก็อาจจะ อาจจะมีก็ได้ เพราะว่าสุพรรณบ้านผมเนี่ยก็มีอยู่ตำบลหนึ่งเรียกว่าตำบลตลิ่งชันนะครับ เป็นตำบลที่
อืม
เอ่อ เป็นตำบลที่ชาวเขมรอยู่ทั้งตำบลเลย
อ๋อ
ทั้งตำบลแล้วมี มีประเพณีวัฒนธรรมก็คือประเพณีไหว้พระแขเนี่ยตรงกับช่วงที่เราลอยกระทงพอดีเลย อ่าไหว้พระแขก็คือไหว้พระจันทร์นะครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
มีประเพณีทุกปี แล้วก็อย่างเนี่ยการที่เราไปมาหาสู่กัน แล้วก็รู้ รู้จักกันอยู่ในเรื่องของตัวตน แต่ว่าเราภาษาเนี่ยคนไทยเนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยอยาก ไม่ ไม่อยากที่จะเรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัมพูชาหรือว่าเขมร แต่คนไทยมักจะไปเรียนต่างประเทศ เอ่อ อังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสเนี่ย โอ้โห มีผู้เชี่ยวชาญมากมาย แต่คนที่จะไปเชี่ยวชาญเขมรซึ่งอยู่ใกล้ๆแค่นี้ ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินเดินทางไปเนี่ย
อืม
แต่ว่าไม่ค่อยมีใครไปเรียนกันสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็มองว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในลักษณะนี้อยู่ใกล้ตาแต่ว่าไกลใจกันมากเนี่ย ปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่มีกุญแจที่จะไขอารมณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกันเข้าไปนะครับ ดังนั้นเองก็เออน่าสนใจและอย่างหนึ่งก็คือประกอบกับที่ว่าผมได้เดินทางไปประเทศกัมพูชาเพื่อจะเก็บข้อมูลมาเขียนหนังสือนะครับ ตอนไปแรกๆก็ประสบปัญหาตรงที่ว่า เอ๊ะ เอ่อ คนเขมรเนี่ยถ้าเกิดว่าไปลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็จะพูดภาษาไทยไม่ได้ ตอนสมัยนั้นนะครับ พูดไทยไม่ได้เราเองก็พูดเขมรไม่ได้ ไอ้ครั้นที่จะใช้ภาษาต่างประเทศอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเราเองก็ไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่ว่าเขาเองยิ่งบอดเลยบางบางส่วนนะครับ บางเมืองเนี่ยบอดเลย เราก็เลยโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเรารู้ภาษาเขมรเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลมากมายเขียนสารคดีเนี่ย ดังนั้นเองเมื่อกลับมาศึกษาโครงการเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจไปเรียนเขมรศึกษา พอได้เรียนเขมรศึกษาแล้วก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพอไปพูดไปคุยไปเจอกับชาวบ้านเนี่ยโอ้โหพอบอกพอเราพูดทักทายกันแบบว่า โอนเตานะ น้องไปไหน เอ่อ อมเตานะ ลุงไปไหน อะไรประมาณเนี้ย โอ้โฮ รู้สึกว่าเขาจะ เอ่อ ตาเขาจะแววเลยว่า รู้สึกว่า เฮ้ย
อืม
ไทยนี่หว่า แล้วพูดภาษา เอ่อได้ยังไง
อืม
อะไรประมาณเนี้ย ความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วการเก็บข้อมูล การที่ เอ่อ จะรู้เรื่องราวอะไรต่าง ๆ ในชุมชนของเขาเนี่ย มันก็ง่ายขึ้น พอง่ายขึ้น พอเรา ร เราเก็บข้อมูลเนี่ย เพื่อที่จะมาเขียนเป็นสารคดีเนี่ย การเก็บ เอ่อ ข้อมูลเขียนสารคดีแต่ละเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ย ควรที่จะกระจ่างในข้อมูล ดังนั้นเองถ้าเกิดว่าเราต้องการจะกระจ่างในข้อมูลในเรื่องใด
อือฮึ
ลึกไปในด้านใดเนี่ย
อืม
เราไปคุยกับเจ้าของภาษาโดยตรง โดยที่ไม่ต้องมาผ่านในการอ่านจากภาษาอังกฤษ อะไรประมาณเนี้ย ก็ทำให้เราได้เข้าใจกระจ่างขึ้น ไอ้ส่วนนี้เองก็ทำให้ เอ่อ ทำให้เราได้สร้างผลงานที่เกี่ยวกับเขมรเนี่ยได้เยอะ ได้หลายเล่มอะนะครับ เป็นสารคดี
ครับ
ต่าง ๆ อะ
ขอ ขออนุญาตย้อนถามนิดหนึ่ง
ครับผม
ผมเองได้รับรู้เส้นทางชีวิตของท่านด็อกเตอร์มาอย่างละเอียด ด้วยความทึ่งด้วยความมหัศจรรย์เนี่ย
ครับ ครับผม
มีคำถามที่อยากจะถามอยู่เมื่อฟังมาลงตัวที่เรื่องของสุดท้ายก็คือ วันนี้ที่จะคุยกันคือผีเขมร
ครับผม
เส้นทางชีวิตบ้านนอกของเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ผมฟังดูแล้วเนี่ยท่านด็อกเตอร์เองเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิต เป็นคนใฝ่รู้ ก็พยายามหาความลงตัวของชีวิต
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าต้องมีเป้าหมาย
ครับ
ถึงที่สุดวันนี้เรื่องของเป็นด็อกเตอร์เชี่ยวชาญด้านเขมรเนี่ยนะฮะ
ครับ
คิดว่าถึงจุดสุดยอดของความต้องการชีวิตหรือยังครับ ยังมีเป้าหมายอะไรอีกไหม
คือเป้าหมายเนี่ยมีเป็นระยะ ๆ เพราะว่าเบื้องต้นเลยเนี่ย
อืม
เบื้องต้นตอนที่ผมเรียน กศน. ที่หมู่บ้านของผมนะครับ บ้านวังหลุมพอง ตำบลจระเข้สัมพันธ์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กลางวันเนี่ยผมก็ไปเกี่ยวข้าว ไปตัดอ้อย ไปกลบหลังร่องอ้อยบ้าง แล้วก็ไปเก็บข้าวตกบ้างอะไรบ้าง ทำมาหากินไปตามแต่ละวันอะนะครับ บางทีก็ไปรับจ้างเขาเนี่ย แต่ตอนเย็นเนี่ยผมก็วิ่งบ้างเดินบ้าง เพื่อที่จะเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือเนี่ย แล้ววันหนึ่งอะนะครับ ฝนมันตก ฝนมันตกแล้วผมก็เอา ส เอาหนังสือซึ่ง กศน. สมัยก่อนนะขึ้นอยู่กับกรมสามัญศึกษา กศน. ตอนที่ผมเรียนอะนะครับ ปี ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมก็เอา เอาหนังสือเนี่ยใส่เข้าไปในอกแบบนี้ แล้วก็กอดไว้ แล้วก็เดินฝ่าฝนไปกลับบ้านอะนะ หนาวก็หนาว เราก็นึกในใจว่า อื้อฮือ เราจะต้องฝ่าฝนไป ไปหาฝันของเราให้ได้ ก็คือว่าต้องให้จบก่อน
อืม
อันนี้เบื้องแรกเลย อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้จบ กศน. เพื่อที่จะไปเรียนต่อให้ได้
อืม
อันนี้ความฝันเบื้องต้นอะนะครับ
ครับ
ตอนนั้น
อืมอือ
ยังไม่เลย
ๆ ๆ
ยังไม่เกินเลยไปถึงขนาดว่าจบปริญญาด้วยซ้ำ แต่ว่า
อืม
ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้
ครับ
เมื่อ ครับผม เมื่อไปสอบเนี่ย เอ่อ ตอนที่เรียนกันเนี่ยมีเป็น ร้อย คนนะครับ ตอนที่ไปเรียนกัน เริ่ม เริ่มเรียนใหม่ ๆ อะ แต่ต่อมาเนี่ยโรงเรียนที่เขาเปิดสอนตรง กศน. ที่หมู่บ้านเนี่ย คนก็ทยอย ทยอยหายไปเรื่อย ๆ เพราะว่าเหนื่อยงานไร่งานนากลางวันหนักสาหัสแล้ว ยังต้องมาเรียนต่ออีก
อืม
สอง ชั่วโมง
อืมอืม
แล้วถึงจะทำการบ้าน แล้วถึงจะนอนได้ อะไรประมาณเนี้ยเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำไร่ไถนาเหมือนเดิม
อืม
มันเหนื่อย
ครับ
มันเหนื่อยมาก ดังนั้นเองก็คนก็จะล้าถอยไป แต่แปลกอะใจผมไม่เคยคิดท้อเลย คิด
อืม
แต่ว่า เออ สนุกกับการเรียนรู้ สนุกกับการเรียนหนังสือ
อือฮึ
แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าจะต้องฝ่าฝน ก็คืออุปสรรคต่าง
อืม
ๆ เนี่ยไปหาฝันตัวเองให้ได้ ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
อือฮึ
พอปุ๊บก็ไปเรียน กศน. อีกปี หก เดือน จบ ม. ม.ต้นอะนะครับ แล้วก็เข้าภาคปกติเนี่ย เราก็มองว่าถ้าเกิดว่าเรายัง กศน. อยู่เนี่ย เวลาที่จะไปสอบแข่งกับชาวบ้านเขาเนี่ย เราเรียนแค่วันละ สอง ชั่วโมง แต่เพื่อน ๆ เรียนวันละ แปด ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าจะก้าวไปสู่ เรียกว่า เอ่อ งานที่ใหญ่ เรียกว่าอะไรอะ งานที่มันมีคุณ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ งานต่าง ๆ ที่จะไปสอบแข่งกับเขาเนี่ย เราก็อาจจะด้อยกว่าเขา หรืออาจจะไม่ทันเขาก็ได้ เพราะว่าเขาเรียนแน่นกว่า ก็คิดใน
ครับ
ตัดสินใจว่าถ้างั้นลองไปสอบ ลองไปสอบเข้าภาคปกติดู แล้วปรากฏว่าสอบเข้าภาคปกติได้ สอบเข้าภาคปกติได้ก็คือ ม. สี่ ม. ห้า ม. หก เนี้ย ผมเรียนที่โรงเรียนอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนเดียวกับท่าน เอ่อ ไพบูลย์ คุ้มฉายานะครับ คน
อืม อือ
คนอำเภอเดียวกันนะ คนอำเภอเดียวกัน
ครับ
ครับโรงเรียนเดียวกัน
ครับ
แต่ท่านเรียนเก่งมากนะครับ
อือฮึ
ผมเข้าไปเนี่ยได้เกียรติประวัติจากครูบาอาจารย์ต่าง ๆ เนี่ยครับ พระครูบาอาจารย์ต่าง ๆ ท่านเนี่ย โอ้โฮ สุดยอดมาก ถ้าพูดถึง พูดถึงเกียรติ เกียรติประวัติของท่านอะนะครับ อันนั้นก็โอเค
อือฮึ
ผมก็สามารถสอบผ่านเข้าไปได้ ไปเรียนได้นะครับ แล้วทีนี้ต่อมาปุ๊บเนี่ยก็พอมาเรียนเข้าปุ๊บเนี่ย ผมเข้าเรียนวิทยาลัยครูนครปฐม พอเราเรียนปุ๊บ
ครับ
พอเรียน ป. ป.ตรีจบแล้ว ผมก็ตอนนั้นก็คิดว่าอยากจะเป็นนักประพันธ์ อยากจะเป็นนักเขียน ก็คือช็อตต่อมานะครับ
อือฮึ
ความใฝ่ฝันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ในเมื่อเราก้าวไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีเพิ่มมาเรื่อย ๆ แล้วพอเรียนจบแล้วปุ๊บ
ครับ
ผมก็มาเป็นนักข่าว มาเป็นนักข่าวอยู่
อืม
และขณะที่เป็นนักข่าวเนี่ย ผมก็มองว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราแค่เป็นนักข่าวอย่างเดียว เราไม่เขียนหนังสือเนี่ย พอถึงเวลาเกษียณขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่ได้มีอาชีพ เราก็จะทำอะไรได้อะ เป็นนักข่าวอย่างเดียวจบไปแล้วก็ เพราะว่านักข่าวไม่มีสวัส เอ่อ จบแล้วจบเลย ไม่มี เอ่อ เงินบำเหน็จบำนาญอะไร ปัจจุบันนี้มีบำเหน็จบำนาญสังคม เอ่อ ประกันสังคมอยู่บ้าง แต่ก็นิดเดียวอะ
อือฮึ
มันไม่เหมือนข้าราชการทั่ว
ครับ
ๆ ไปดังนั้นเองเราก็มองว่า
อืม ครับ
ถ้าอย่างงั้นเราต้องเรียนดีกว่า เรียนด้วยแล้วก็เขียนหนังสือ
อืม
ก็เขียนหนังสือ พอเขียนหนังสือติดปัญหาก็ติดปัญหาในเรื่องของข้อมูลต่าง ๆ เนี่ยก็ไปเรียนเสริมมาจนกระทั่งจบด็อกเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือแต่ละลำดับขั้นของ ของความฝันที่มันมีอยู่ แล้วเธอถามว่าตอนเนี้ยจบด็อกเตอร์แล้วความใฝ่ฝันคืออะไร ความใฝ่ฝันของผมตอนนี้ในเมื่อผมรู้ภาษา แน่นอนว่ารู้ภาษาเขมรมากกว่าภาษาอังกฤษ <chuckles> เชี่ยวชาญภาษาเขมรมากกว่าภาษาอังกฤษ
อืม
ตอนนี้ความใฝ่ฝันของผม ของผมก็คือ นอกจากเขียนสารคดี หรือว่าเขียนบทกวีที่ถนัดแล้วเนี่ย ก็อยากจะเป็น คนที่แบบถ่ายทอด เอ่อ อารมณ์ความรู้สึกระหว่างกันนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยให้เข้าใจกันในเรื่อง
อืม
โดยใช้ อา อาศัยในเรื่องของงานเขียนประเภททั้งสารคดี แล้วก็งานเขียนสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ ให้เข้าใจกันว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเราเนี่ยก็อยู่ร่วมกันมาแบบนี้แหละ ไม่ต้องมาแบ่งแยกอะไรกันหรอก แล้วอย่าง
อืม
อารยธรรมต่าง ๆ ที่เรา ไม่ว่าจะเป็นหมัดมวย ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ ไม่ว่าอะไร
อืม
จริง ๆ เราก็ เอ่อ ถ่ายโอนกันมาตั้งแต่นานแล้วน่ะ เราจะไปว่าเป็นของใคร
อืมอืม
ของใคร อย่าง
ครับ
อย่างเดียวเนี่ยตัดสินโป๊ะ ๆ ไปเลยนะ มันตัดขาดไม่ได้หรอก
ไม่ได้ครับ
ครับมันตัดไม่ได้
ครับ
เมื่อตัดไม่ได้ก็ เราก็อยู่ร่วมกันไป แล้วก็ต่างคน
อืม
ถ้าเกิดว่ามวยเรามีเอกลักษณ์อะไร เราก็ยกออกมาว่าเรา เอกลักษณ์ของเราคือตรงนี้ ส่วนกัมพูชาเขามีเอกลักษณ์อะไร มวยของเขา เขาก็ยืนยัน ยืนหยัดในของเอกลักษณ์ของเขาไป
อืมอืม
เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็ เอ่อ แต่ละชาติเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ในเรื่องของภาษาก็เหมือนกัน
ครับ
เราเองเราก็มีเอกลักษณ์ของเราอยู่ ใช่ไหม มีอัตลักษณ์ของเราอยู่
อืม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 
แต่ขณะเดียวกันเขาเองเขาก็มีอัตลักษณ์อยู่ ตัวอย่างง่าย ๆ อย่างกรณีเรื่อง เอ่อ รามเกียรติ์
อืม
รามเกียรติ์เนี่ยมาจากอินเดียแน่นอน แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีรามเกียรติ์หมด
อืม อืมอืม
ของเรามีรามเกียรติ์ ของเขาเรียกเรียมเก ก็เรื่องเดียวกัน
อ่า อันเดียวกัน
ก็เรื่องเดียวกัน แต่ว่าเนื้อ
อินโดนีเซียก็มี
ก็ยักเยื้องกันอยู่บ้าง
ครับ
เนื้อหาก็ยักเยื้องกัน เอ่อพระรามของเรา
ครับ
เราก็หล่อแบบเรา พระรามเขมรก็หล่อแบบเขมร
อืม
หนุมานของเราก็แบบเจ้าชู้แบบไทย
อืม
แต่เขาหนุมานเขมรก็เจ้าชู้แบบเขมร
อืมอืม
ดังนั้นเองก็คือว่า
อ่า
ในเมื่อเราก็อยู่ด้วยกันมา แล้วก็รากร่วมกัน
ครับ
ทำความเข้าใจกันดีกว่า แล้วเสร็จแล้วเราก็ก้าวไปพร้อม ๆ กันนี่แหละ ไม่เห็นเป็น
ครับ
ครับผม
หนังหนังสือเล่มใหม่ที่น่าสนใจผมสารภาพตรงๆนะครับว่ายังไม่ได้อ่าน
ครับผม
ตั้งเป้าไว้แล้วเพราะว่าเพิ่งวางงานสัปดาห์หนังสืออาทิตย์หน้านี่แหละครับนะของผมก็มีอยู่เล่มหนึ่งเหมือนกันยังไม่ได้อ่านแต่สั่งไปแล้วได้อ่านแน่แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมพอมีพื้นฐานอยู่บ้างพื้นฐานผีไทยมีแน่เด็กลพบุรีเด็กสุพรรณ
ครับ ครับ ครับ
ก็โตมาจากเรื่องผีนี่แหละก็พอจะคุยกันได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยคุยกับท่านดอกเตอร์ก็รับรู้เรื่องของผีเขมรมาพอสมควร
ครับ ครับ
คงจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้คุยกันได้
ครับ
ท่านผู้ชมครับชีวิตของท่านดอกเตอร์เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่เราชอบถามกันว่ามีเป้าหมายอะไรในชีวิต
ครับผม
ฟังจากด็อกเตอร์แล้วผมคิดว่าหลายคนก็เป็นนะครับว่าถ้าถามอย่างนี้ไม่รู้จะตอบยังไงแต่ชีวิตมันเหมือนเดินขึ้นบันได
ครับ ครับ
ไม่รู้หรอกว่าสุดบันไดเมฆบังเนี่ยจะไปเจออะไรแต่ขอเพียงก้าวเดินไปทีละขั้นทีละขั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยไปหา เส้นทางข้างหน้า นี่ก็เป็นแบบอย่างหนึ่งของชีวิตด้านดีนะครับ
ครับ
นะขออนุญาตเทียบเทียมผมเองก็เป็นอย่างนี้มันก็ไม่กดดัน
ครับ ไม่กด
นะฮะไม่ได้กดดันผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นนายพลไม่เคยคิดว่าเป็นทหารด้วย <coughs> แต่เรียนม หก ก็เรียนได้ดีเรียนม เจ็ด สอบเข้าเตรียมทหารแล้วก็ว่ากันไปก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับให้เปรียบเทียบสำหรับเส้นทางชีวิตเอาละเพราะฉะนั้นผมฟังจากท่านดรโดยเฉพาะ ปณิธานหรือความมุ่งหมายที่สนใจเรื่องเขมร
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่ผมสนใจคือการพยายามที่จะหลอมรวมเชื่อมโยงวัฒนธรรมเขมรสังคมเขมรกับไทยไม่ใช่ใครอื่นไกลจะเรียกว่าเป็นพี่น้องก็สนิทปาก
ครับ
เรื่องของผีเขมรที่ผมเคยฟังจากด็อกเตอร์เนี่ย
ครับ
จะเป็นอีกประจักษ์พยานหนึ่งครับว่า
ผม
รากเหง้าระหว่างเขมรไทยนั้นเรามาจากเบ้าหลอมเดียวกันเอาละครับเอาละฮะผมจะเริ่มประเด็นเรื่องผีเขมรอย่างนี้ว่าสนใจนะฮะเรื่องเขมรเรื่องภาษาแล้วไปลงตัวที่ผีได้ยังไง
อ๋อ ครับผม ก็ที่ไปลงตัวที่ผีเนี่ย ก็คือตอนที่ผมเรียนปริญญาเอก เอ่อ มองประเด็นว่า ถ้าเราจะทำวิทยานิพนธ์ ป.เอก เนี่ย ก็ต้อง อาจารย์ท่านบอกว่า การทำวิทยานิพนธ์ ป.เอก เนี่ย หมายความว่าเราต้องขุดหลุมลึกฝังตัวเองในเรื่องนั้นเข้าไปเลย ก็คือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เรื่อง ด้านนั้นไปเลย ก็ก็จะต้องเลือกเอา
อืม
ในฐานะที่เราเนี่ยสนใจเรื่องวรรณคดี เรื่องวรรณกรรม เราก็มองว่า เออ เอาได้แล้วแหละ เอาเกี่ยวกับวรรณกรรมไว้ก่อน แล้ววรรณกรรมเรื่องอะไรล่ะ เกี่ยวกับที่เขาทำกันมาก ๆ แล้ว ก็คือวรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ก็มีคนทำกันมากมายแล้ว
อืม
บท
ฝรั่งฝรั่งทำกันเยอะ
ใช่ ๆ บทกวีเขมรก็มีรุ่นพี่ผม
อืม
เอ่อ รุ่นพี่ผมทำไปแล้ว
อืม
เอ๊ แล้ว แล้วเราจะทำยังไง เอาวรรณกรรมนี่เราก็มองว่า อ๋อ ดูที่เนื้อหาสิว่าเนื้อหามันจะเป็นยังไง ผมก็มองว่า อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่ต้องเอาดีกว่า แล้วเราจะไปอย่างอื่นไหม
อืม
เราก็มี ก็มองดู อ๋อ มันมีเรื่องผีอยู่ เพราะว่าพอเราพูดถึงเขมรปุ๊บเนี่ย
อืม
คนจะกลัวในเรื่องของไสยศาสตร์ เรื่องผีแบบขนแขน stand up ขึ้นมาทันทีเลย ต่างคนต่างก็กลัวว่า เฮ้ย ผีเขมรน่ากลัว
อ่า
เอาเข้าจริง
อ่า
ๆ ในแง่ของมายาคติของไทยเนี่ยนะครับ พอพูดถึงผีเนี่ย แว่บเข้าไปก็คือผีเขมรเนี่ยมีรู้สึกว่าน่ากลัวมากกว่าผีไทยอีก แต่ยัง แล้วทีนี้เราก็นึกว่า เฮ้ย มันจริงหรือเปล่าล่ะ แล้ว แล้วถ้าทำงั้นทำได้ไหม ก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็โอเคนะครับ ท่านก็เปิดใจกว้างว่า จริง ๆ เรื่องผีเนี่ย อาจารย์ส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่น่าที่จะเอามาทำ
อืม อืมอืม
วิทยานิพนธ์ ป.เอก ได้ แต่ว่าผมมองว่าเมื่อเราไป ไปอ่าน ๆ แล้ว อุ๊ย มันมีอะไรที่มากมายที่แฝงฝากอยู่ในนั้น เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องของการควบคุมพฤติกรรมคนในสังคมด้วยเรื่องเล่าผี หรือว่าสอนเด็กด้วยเรื่องเล่าผี หรือว่า เอ่อ ต้องการจะบอกคนเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมเนี่ยให้รักประเพณีวัฒนธรรม ด ด้วยผ่านเรื่องเล่าผีมากมายก่ายกอง เรียกว่าควบคุมจิตใจ เรียกว่า เอ่อ อธิบายเรื่องราวต่าง ๆ ได้มากมาย เมื่อประโยชน์ดังนี้แฝงฝากแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะมองผีว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ไม่ได้ เอาเข้าจริงเรื่องผีนะ ถ้าเกิดว่ามองกันจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องของทุกคน ไม่มีใครนะครับที่จะไม่เป็นผีอะ และก็ไม่มี
อืมอืมใช่ใช่
และก็ไม่มีใครที่ไม่มีญาติตายเป็นผี ไม่มีเลย
อืม
ไม่มี ยืนยันได้เลยว่าไม่มีเลย ดังนั้นเองเรื่องผีเป็น
ครับ
เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ เลย ถ้ามองจริง ๆ แล้ว แล้วทีนี้ในเมื่อ
ครับ
แล้วทำไมไม่ทำความเข้าใจล่ะ เพราะว่าผีมันเป็นเรื่องสากล ทุกชาติ
อืม
ทุกภาษามีผีหมด เพียงแต่ว่า
ครับ
เพียงแต่ว่าการใช้ เอ่อ เรื่องผีเนี่ยมาใช้เนี่ย ลักษณะการใช้เนี่ยอาจจะต่าง ๆ กันบ้าง หรืออาจจะเชื่อต่างกัน
ครับ
เรียกว่าผีแต่ละตนอาจจะอัตลักษณ์ต่างกันบ้างเท่านั้นเอง แต่ว่าจริง
ครับ
ๆ ทุกชาติทุกภาษามีผีเหมือนกันหมด เหมือนกันหมด
เราหมดเวลาแล้วสำหรับ
ครับ
ช่วงแรกของรายการวันนี้เราจะบันทึกสองเทปต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับผม
ขอปิดท้ายอย่างนี้ว่าเด็กที่โตมาในท้องทุ่งสุพรรณ
ครับ
นะผมผมเปรียบเทียบไม่ได้ผมก็โตมาในท้องทุ่งลพบุรีเนี่ย
ครับ
เด็กสุพรรณกลัวผีไหมครับ
กลัวครับ ก็คงวัฒนธรรมเดียวกัน กลัวผีนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดว่าตอนเด็ก ๆ เนี่ยนะครับ เอ่อ ปู่ย่าตายาย หรือว่าพวกแม่พ่อเนี่ยเขาเล่าเรื่องผีเนี่ย เพราะบ้านสุพรรณเนี่ยเป็นบ้านใต้ถุนสูงครับเพราะว่าใต้ถุนสูง
อืม
เพราะว่า ฤ ฤดูกาลน้ำหลากบ้านผมเรียกน้ำท่วม น้ำนองอะ น้ำนอง
อืม
น้ำหลากมาเนี่ย เพราะว่าข้างล่างเนี่ยน้ำมันจะไหล ได้ไหลผ่านไป แล้วมันก็บ้านข้างบนมันก็จะมีร่องเป็นทำด้วยกระดานเนี่ยครับ ก็จะมีร่อง พอเล่าให้ฟังเราก็กลัว
กลัวผีแย่
<chuckles> เราก็กลัว เราก็ไม่ ไม่ยอมที่จะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายให้โดนร่องอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับหมดเวลาพอดีเลยเสียดายนะครับเอาว่าเกริ่นนำเดี๋ยวบันทึกเทปครั้งหน้าท่านผู้ชมติดตามนะครับจะเข้าสู่เนื้อหาผีเขมรและแน่นอนผมโตมาไม่ค่อยรู้จักคุ้นเคยกับเขมรก็ต้องเอาผีไทยไปเทียบเท่าที่พอจะมีความรู้ฟังกันเพลินๆแต่มีสาระครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี